เราได้เรียนรู้วิธีขอ วิธีสังเกต และวิธีรักษาคลื่นพลังงานสูงกันไปแล้ว แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ต้องรออีกนานแค่ไหน สิ่งที่ขอจึงจะปรากฏ ความลับไม่ได้อยู่ที่การรอคอยค่ะ แต่อยู่ที่การหยุดรอคอยค่ะ ด้วยการใช้เทคนิคทรงพลังที่เรียกว่า การใช้ชีวิตราวกับได้รับแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 3 เทคนิคที่ช่วยปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ของคุณ ให้ตรงกันกับความเป็นจริงที่คุณปรารถนาได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
เทคนิคที่ 1 สมุดบันทึกความรู้สึกจากอนาคต The Emotional Journal แทนที่จะเขียนว่า ฉันหวังว่าจะได้ ให้เขียนถึงความรู้สึกหลังได้รับสิ่งนั้นแล้วค่ะ เช่น ถ้าคุณต้องการงานใหม่ที่มั่นคง ให้เขียนบันทึกว่า วันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณและเบาสบายมากที่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ ฉันรักความรู้สึกมั่นคงทางการเงินนี้เหลือเกิน กุญแจคือการถ่ายทอดความรู้สึกของความสำเร็จ ความสงบ และความมั่นคงลงไปในสมุดบันทึกนี้ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วค่ะ
เทคนิคที่ 2 การปรับพฤติกรรมทางกายภาพ The Physical Shift สภาวะทางกายภาพส่งผลต่อคลื่นความถี่ของเราค่ะ ลองถามตัวเองว่า คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีเลิศ หรือคนที่เป็นอิสระทางการเงิน จะมีท่าทางอย่างไร เริ่มต้นจากการปรับท่าทางให้มั่นใจ เลือกใส่เสื้อผ้าที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง หรือแม้แต่การดูแลพื้นที่รอบตัวให้เป็นระเบียบตามที่คุณปรารถนา การทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังจิตใต้สำนึกว่า ฉันพร้อมแล้วสำหรับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉัน
เทคนิคที่ 3 การตอบสนองต่อปัญหาแบบตัวตนในอนาคต The Future Self Response เมื่อปัญหาเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาในชีวิต ให้หยุดและถามตัวเองว่า ถ้าฉันได้รับความปรารถนานั้นแล้ว เช่น ถ้าฉันรวยแล้ว ฉันจะตอบสนองต่อปัญหาการเงินเล็กน้อยนี้อย่างไร ตัวตนในอนาคตของคุณจะตอบสนองด้วยความสงบ ความไว้วางใจ และความรู้ว่าปัญหานี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย การเปลี่ยนปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ปัจจุบัน จะเป็นการดึงพลังงานของตัวตนในอนาคตมาสู่ปัจจุบันทันทีค่ะ
การใช้ชีวิตราวกับได้รับแล้ว ไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการทุกวันทุกวินาที จงสนุกกับการสวมบทบาทเป็นตัวตนในเวอร์ชันที่คุณรักที่สุด และไว้วางใจว่าจักรวาลกำลังทำงานตามความรู้สึกที่เปี่ยมล้นไปด้วยความสำเร็จของคุณค่ะ ถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Gentle Soul Space นะคะ